ทีนี้ก็มาถึงคำว่าการเจริญ มรณสติ มรณสติตามตัวหนังสือก็แปลว่าการระลึกถึงความตาย การเจริญมรณสตินั้น พระองค์ ได้ตรัส อานิสงส์ไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรณสติ ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่ ย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ ยังลงสู่นิพพาน มีนิพพานเป็นที่สุด ตรัสอย่างนี้แล้วก็ได้ตรัส ถามภิกษุทั้งหลายในที่นั้น ว่าภิกษุใดเจริญมรณสติบ้างไหม หรือเจริญอย่างไร ภิกษุรูปหนึ่ง ทูลว่าข้าพระองค์เจริญมรณสติว่า โอ้หนอเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง เท่านั้น ดังนั้นเราพึงใส่ใจคำสอน พึงปฏิบัติตามคำสอน ควรทำคำสอนนั้นให้มากหนอดังนี้เป็นต้น แล้วภิกษุ องค์ที่สองถัดไปก็ได้ กราบทูลว่า ได้เจริญ มรณสติโดยในว่า เราอาจจะมีชีวิตอยู่ชั่วเวลากลางวันเท่านั้นดังนั้นเราจะพึง ใส่ใจในคำสอนปฏิบัติตามคำสอนทำให้มากในคำสอน ภิกษุองค์ที่สาม ทูลว่าเจริญมรณสติโดยนัยยะว่า เราอาจจะมีชีวิตอยู่ชั่วฉันบิณฑบาตมื้อหนึ่ง องค์ที่สี่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่เพียงชั่วฉันอาหารสี่ห้าคำ องค์ที่ห้าว่าเราอาจจะมีชีวิต อยู่ชั่วฉันอาหารเพียงคำเดียว องค์ที่หกว่าเราอาจจะมีชีวิตอยู่เพียงชั่ว หายใจเข้าหายใจออกครั้งหนึ่งเท่านั้น ในที่สุดพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า พวกที่หนึ่งถึงพวกที่สี่ นั้นยังประมาทอยู่ ยังเจริญมรณสติเพื่อให้สิ้นอาสวะช้าไป ส่วนพวกที่ห้าและที่ไอ้พวกที่หกนั้น เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เจริญมรณสติเพื่อการสิ้นอาสวะแท้จริง นี่หมายความว่าพวกที่คิดว่าเราอาจจะอยู่ได้วันหนึ่งคืนหนึ่ง หรือว่าชั่วเวลากลางวันวันเดียวหรือว่าชั่วบิณฑบาตฉันมื้อหนึ่ง หรือพวกฉันอาหารสี่ห้าคำ เหล่านี้เรียกว่ายังประมาทอยู่ยังทำเฉื่อยชาอยู่ ส่วนพวกที่ห้าที่หกที่ว่าชั่วฉันอาหารคำเดียว หรือชั่ว หายใจออกเข้าครั้งเดียวนี่ชื่อว่าไม่ประมาทแล้ว เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะได้ การเจริญ มรณสติระลึกถึงความตาย เป็นการช่วยเร่งความเพียร ในการปฏิบัติธรรม ให้ทันแก่เวลา จึงเป็นสิ่งที่ต้องควร เป็นสิ่งที่ควรสนใจ และคำนวณดูว่าพระองค์ ทรงมี หลักการอย่างไรในเรื่องนี้